อันนี้ ไข่นกแทดครับ บ้านเฮาเอิ้นนกแทดอยู่น้ำทงน้ำนานะครับห้องแกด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 นะนกแทดครับ สองหน่วย ปกติเขาก็ไข่สองหน่วยแหละครับ นกแทดนกภาษากลางเขาเอิ้นนกปรอทสวนนะครับแต่บ้านเฮาเอิ้นนกแทด น้ำทงน้ำสวนน้ำไร่น้ำนานะครับนกแทด เป็นนกที่โต บ่ใหญ่บ่น้อยนะครับตัวกลางๆ กำลังฟักไข่ครับ <laughs> เฮ็ดรังใหม่ๆ รังอยู่ต่ำๆนะครับที่ต้นขามหน่อยเตี้ยๆนี่ครับ อืมติดเตี้ยติดเลยนะครับ อ่าอยู่ข้างแท่งน้ำอยู่เถียงนานี่ครับ เอากล้วยมีใบกล้วยปก ใบขามก็เอา อ่ากิ่งไม้ยอดหญ้านะครับมาเฮ็ดรังแบบสวยงามเลย เดี๋ยวฉันมาจอบเบิ่งครับมันฟักได้จักมื้อผู้นี่มาเบิ่งลูกหน่อยมั้งครับ อ่า ลูกนกปลอดครับ เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับบอกเป็นตัวแล้วครับ เป็นตัวแล้ว ตอนนี้ สงสัย แม่ไปหาอาหารอยู่ กำลังน่ารักครับ สองตัวครับบอกออกมาทั้งสองหน่วยเลย เวลา วันนี้มาเบิ่งสัปดาห์กว่าๆครับ เป็นตัวแล้วกำลังเป็นขนบัว น่ารักเลยแหละ เดี๋ยวต้องคอยมาเบิ่งกันอีกนะครับมาลุ้น ความคืบหน้า ครับ ดูรังนกครับ ตรวจสอบ ตัวหรือยัง วันนี้วันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ หกสี่นะครับ ดูสิ ตัวหรือยัง ทำไมเหลือตัวเดียว ตัวหนึ่งหายไปไหน เอ้า ก็เหลือนกตัวเดียวกัน เหลือลูกนกตัวเดียวเลย แล้วตัวหนึ่งหายไปไหนแล้วเนี่ย อืม มายามนกแทดดูครับ ใหญ่หรือยัง เหลือจักโตบ่มัน โอ้ ไม่เหลืออย่างนี้ครับ แสดงว่าใหญ่แล้ว ไปแล้ว มันเบิ่งหลายมือครับ ไปก็พอก็แม่เรียบร้อยแล้วไม่เห็นเลย อ่ะ เหลือตัว เดียว